สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับช่วงนี้ก็มีข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับหลังจากที่เราได้อัปเดตความคืบหน้าในการไล่ล่านักเตะเป้าหมายเข้ามาเสริมทัพของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าคึกคักมากเลยทีเดียววันนี้ก็มีมาให้ติดตามกันเพิ่มเติมนะครับโดยนอกเหนือจากข่าวสารการพยายามที่จะดึงเอาวิกเตอร์เยโกเรสมาร่วมทีมของอาร์เซนอลแต่ด้วยความที่ดีลก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับสื่อที่มีความน่าเชื่อถือได้ในระดับสูงอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนเอยเดวิดออนสตีนเอยก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงหรือว่าดีลที่จะทำให้เกิดการซื้อขายนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้ซึ่งแม้ว่าเดวิดออนสตีนจะเคยยืนยันว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีความพยายามที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมแล้วก็มีการดำเนินการหลายๆอย่างเป็นการปูทางไปสู่การเจรจาในระยะสุดท้ายกันเนี่ยแต่สื่อจากทางฝั่งอังกฤษอย่าง Give Me Sport นะครับก็รายงานออกมาอย่างน่าสนใจนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้กำลังพิจารณาที่จะดึงเอาแบรนด์เอมเบอร์โมกองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยถึงแม้ว่าคายฮาแวร์ตจะหายจากอาการบาดเจ็บและสามารถลงสนามให้กับอาร์เซนอลได้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณถึงความเฉียบคมแล้วก็ประสิทธิภาพที่จะไว้ใจได้ทำให้ภาพของคายฮาแวร์ตเมื่อครั้งที่ย้ายจากเชลซีมาเล่นให้กับอาร์เซนอลใหม่ๆเนี่ยก็ผุดขึ้นมาในหัวของแฟนบอลอยู่พอสมควรนะครับซึ่งก็เชื่อว่าบอร์ดบริหารเองก็คงจะมองทางหนีทีไล่ไว้เหมือนกันนะครับในกรณีที่นักเตะที่เรามีอยู่แล้วอย่างคายฮาแวร์ตไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มได้ตามที่สโมสรคาดหวังนะครับซึ่งจะไปหวังเอากับมิเกลเมริโนก็อาจจะเป็นการคาดหวังที่เกินไปนะครับกับนักเตะที่ไม่เคยเล่นในตำแหน่งหน้าเป้ามาก่อนถึงแม้ว่าจะสามารถทำได้ดีนะครับกับการรับตำแหน่งหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าจำเป็นในช่วงต้นปี 2025 ที่ผ่านมาหรือว่าปลายฤดูกาล 2024-2025 ก็ถือว่าทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนนัดที่เจ้าตัวได้ลงสนามนี่ถ้าหากว่าพวกเราไม่ทราบว่ามิเกลเมริโนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์มาก่อนแล้วบอกว่าอาร์เซนอลซื้อมาเป็นกองหน้าตัวสำรองเป็น backup ให้กับคายฮาแวร์ตแล้วเล่นได้แบบนี้เนี่ยแฟนบอลก็น่าจะ happy นะครับแต่ว่าพอจะมารับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวความหวังเนี่ยมันก็จะดูไม่ถึงระดับที่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยคาดหวังนะเพราะฉะนั้นการที่บอร์ดบริหารจะเล็ง นักเตะตัวรุกคนอื่นๆที่ทำผลงานได้โดดเด่นในลีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่านักเตะที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์เยอเกเรสหรือว่าเบนจามินเซสโก้นะครับก็เป็นนักเตะที่จะต้องเสี่ยงกับการปรับตัวว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับในการเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเรื่องนี้เองก็ไม่ใช่แค่แฟนบอลอย่างพวกเรานะครับอดีตนักเตะของอาร์เซนอลระดับตำนานอย่างเอมมานูเอลเปอร์ตีก็ระบุว่าเขาเป็นห่วงนะครับกับนักเตะที่จะย้ายมาจากลีกอื่นแล้วมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยความที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมในสไตล์พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็อาจจะทำให้นักเตะเหล่านั้นต้องการเวลาในการปรับตัวนะครับถ้าเขาเลือกได้เขาจะเลือกอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับก่อนที่จะเลือกวิกเตอร์เยโกเรสหรือแม้แต่วิกเตอร์โอซิมเฮนโดยเอมเบโมเนี่ยก็เคยลงเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ย42 นัดนะครับแล้วก็ลงเล่นในตำแหน่ง attacking midfield นะครับ32 นัดในฤดูกาลนี้ก็ยิงไป19 ประตูแล้วก็มี9 assist นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยถูก ตั้งมูลค่าเอาไว้ที่ราวๆ60 ล้านปอนด์นะครับและนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่ต้องการจะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมซึ่งการมีเขาอยู่ในทีมก็จะทำให้บุกโยซาก้ามีโอกาสจะได้พักบ้างนะครับรวมถึงมิเกลเดต้าเองก็จะมี option ในการเลือกใช้กองหน้าที่ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นใน moment นั้นนอกเหนือจากไคฮาแวร์ตแล้วก็นักเตะที่จะย้ายเข้ามาใหม่ซึ่งอาจจะต้องการเวลาในการปรับตัวเล่นกับพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากนี้ทางกิมมี่สปอร์ตก็ยังรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะดึงเอาเอเบรซี่เอเซ่ตัวรุกคนเก่งของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมนะครับโดยพวกเขาอาจจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาของเอเซ่มูลค่า60ล้านปอนด์นะครับถ้าหากว่าไม่ประสบความสำเร็จในการดึงเอานิโก้วิลเลียมส์เป้าหมายอันดับหนึ่งในตำแหน่งริมเส้นเข้ามาร่วมทีมแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะดึงนิโก้วิลเลียมส์มาร่วมทีมสำเร็จเนี่ยเอเซ่ก็ยังสามารถขยับเข้ามาเล่นในบทบาทของมาร์ติน โอเดการ์ดได้เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าน่าจับตาสำหรับดีลนี้เพราะว่าเอเซ่เองก็แสดงความชัดเจนนะว่าต้องการจะย้ายออกจากสโมสรคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์นี้พูดถึงนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับสำหรับเรื่องราวความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวนักเตะริมเส้นทีมชาติสเปนรายนี้ของอาร์เซนอลข่าวดีก็คือเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านผู้บริหารของบาร์เซโลนาอย่างโจนลาปอร์ต้าเนี่ยก็ได้เปรยๆนะครับถึงทิศทางการเสริมทัพของพวกเขาโดยไม่ได้มีนิโก้วิลเลียมส์อยู่ในแผนการทำทีมเนื่องจากว่าเมื่อครั้งที่พวกเขาต้องเลือกระหว่างดานิโอโมกับนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยก็เป็นโอโมนะครับที่เอาชนะใจทางฝั่งบาร์เซโลนาได้และนั่นก็ทำให้ การดึงเอานิโก้วิลเลียมส์ไปร่วมทีมเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนข่าวร้ายนะทางมาก้าเนี่ยรายงานว่าสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็กำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ไปร่วมทีมนะครับโดย skill set ของนิโก้วิลเลียมส์นะครับทั้งทักษะการเลี้ยงบอล ความเร็วแล้วก็ความสามารถโดยรวมที่โดดเด่นของนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยก็ถูกมองว่าเหมาะกับปรัชญาการคัดสรรตัวผู้เล่นของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับที่ก็ต้องการจะคว้านักเตะที่มีศักยภาพที่จะเติบโตได้ในระยะยาวๆและที่สำคัญทางฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยก็ให้นโยบายกับทางสโมสรนะว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะต้องการนำเข้านักเตะทีมชาติสเปนนะเพื่อมาเสริมทัพซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการดึงเอาดีนเฮาเซนมาจากบอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าต้องการได้มาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าในรายของมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนเนี่ยจะตกลงปรงใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วตอนนี้มาดริดกำลังพยายามที่จะดึงเอา นิโก้วิลเลียมส์ไปร่วมทีมนะครับถ้านั่นยังไม่พอที่จะทำให้รู้สึกว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับก็ลองสังเกตดูตลาดนักเตะนะฤดูกาลนี้จะสังเกตว่านักเตะหลายคนที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดเช่นเดียวกันนะไล่มาตั้งแต่มาร์ตินซูบิเมนดี้ดีนเฮาเซนแล้วนี่ก็มีนิโก้วิลเลียมส์ถ้านี่ยังไม่พอนะก็ยังมีข่าวรายงานว่ามาดริดเนี่ยได้แจ้งไปทางเอสปันยอนนะว่าพวกเขาจับตาดูสถานการณ์ของการย้ายทีมของผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนชุด U21 อย่างโจนกาเซียนะครับซึ่งก็มีข่าวได้รับความสนใจจากปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับโดยพวกเขาแจ้งให้เอสปันยอนแล้วก็นักเตะทราบนะว่าถ้าหากว่าจะมีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยก็ให้แจ้งพวกเขาด้วยนะครับซึ่งมาดริดเนี่ยก็กำลังพิจารณาที่จะดึงนักเตะทีมชาติสเปนชุดเล็กรายนี้ไปร่วมทีมอยู่เหมือนกันเอาล่ะสำหรับวันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ